ภะคะวา อธิฏฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาณมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ อนันตัง ทิคุณะสมนาคโต โส ภะคะวา อิติปิ ภะคะวา วัณณโส ภะคะวา ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ภะคะวันตัง สีระสา นะมามิ อุเปก สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ อนันตัง ทิคุณะสมนาคโต โส ภะคะวา อิติปิ ภะคะวา วะตะโส ภะคะวา ภะคะวันตัง สะระณัง คัจ อุตตะโร วะโร สังโฆ มัคคะพะลัตโถ จา อิจเจตัง รัตนัตตะยัง สีระสา นะมามิ เอเตสัง อนุภาเวนะ สัพพะอันตรายา วินัสสตุ สัพพทา นิฏฐิตัง
โอ้ บุญฮักษาวิสัยเด้อ ทางเอาเนื้อความได้ตั้งจิตตั้งใจ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ทุ เอกัสสมิง กิระสมะเน สัทธา ตาวติงสภาวานิ วิหารันโต ปาริตะโว ดูราสัปปุริสะทั้งหลาย กิระดังได้ยินมาในสมัยหนึ่ง สัทธาอันว่าพระสัพพัญญูเจ้าตนประเสริฐ กว่า นรเทพาอันคนนั่งอยู่เหนือหินปันธุกัมพลศิลาอาสน์ แทบเท่าต้นไม้ปาริกาสะในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จึงได้เทศนาอภิเจต ซึ่งมีมรรคผลและนิพพานเป็นต้น อัฏฐะ ในกาลเมื่อนั้นยังมีเทวบุตรตนหนึ่งชื่อว่าสุปฏิฏฐิตาเทวบุตร เป็นผู้มีเตชะอานุภาพยิ่งนัก ได้เสวยทิพยสมบัติในวิมานคำหลังหนึ่งในสวรรค์ชั้นดาว เสี้ยงอายุแห่งตนหั้นแล อัฏฐะโข ในกาลเมื่อนั้น ยังมีเทวบุตรอีกตนหนึ่ง ชื่อว่าอากาสจารินีเทวบุตรเป็นผู้ฮู้จักยังสภาวะ อันจักดูราเจ้าตนหาทุกข์บ่ได้ในวันถ้วนเจ็ดนี้ เจ้าจะจุติตายจากสวรรค์เทวโลกที่นี้แล้ว จะได้ไปเกิดในอเวจีนรก ได้เสวยเจ็ดจำพวกในชาติเป็นสัตว์นั้นแล สิ่งแล 500 ชาติ ส่วนว่าสุปฏิฏฐิตาเทวบุตรเมื่อฮู้เหตุอันบ่ดีนั้นแล้ว ก็มีจิตใจหวั่นไหวสั่นสายไปมาแล้วก็โศกเศร้า ผ้าทิพย์เครื่องทรงก็หม่นหมองเสียหนึ่ง ดอกไม้ทิพย์ก็เป็นอันเหี่ยวแห้งเสียหนึ่ง เหื่อและไคลก็ไหลออกในเนื้อในตนหนึ่ง ที่อยู่ที่นอนก็ฮ้อนยิ่งนักหนึ่ง คันทะลงผ้าสไบเขาก็ยิ่งฮ้อนกระวนกระวายหนึ่ง เมื่อบุพนิมิตห้าประการปรากฏแก่เทวบุตรและเทวธิดา เทวบุตรและเทวธิดาองค์นั้นก็จะต้องจุติจากสวรรค์เทวโลกโดยเที่ยงแท้บ่ต้องสงสัย แล้วขอเจ้ากูจงเป็นที่จั้งที่เพิ่งแก่ผู้ข้าแด่ก็ข้าเถิดนะ สักโก อันว่าพญาอินทร์คันได้ฟังคำของสุปฏิฏฐิตาเทวบุตรนั้นแล้ว จึงได้กล่าวขึ้นชื่อว่า ความตายแล้วถึงเฮาเป็นผู้ใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็จริง อนตายจงแต่งเครื่องกิริยาบูชา มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น เฮาจะพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้ทูลถาม ซึ่งเหตุฮ้ายของ